เพลงนี้อัดซ้ำเพื่อความเหมาะสม ขอได้รับคำชมจาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อยู่โสดมานานบอกวานช่วยที ด้วยตัวผมนี้ไม่มีคู่ครองเคียงข้าง อยู่โสดคลุกคลีมานาน เหมือนนนทาการอยู่เฝ้าประตูสวรรค์ คืนใจมานานนับการชั่วกับชั่วกัน ความรักเหมือนดังความฝัน ผ่านไปไม่มีความจริง โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน วกวนยอกย้อนดังละครโขนนาง กี่เดือนกี่ปีไม่มีรักเยือนสักครั้ง เหมือนหลับอยู่ในภวังค์รอยช่างโปรดช่วยผมที โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน วกวนยอกย้อนดังละครโขนนาง กี่เดือนกี่ปีไม่มีรักเยือนสักครั้ง เหมือนหลับอยู่ในภวังค์ ร้อยช่างโปรดช่วยผมที